การทดลองสมบัติการเป็นเยื่อเลือกผ่านของเยื่อหุ้มเซลล์ จุดประสงค์ค่ะ ศึกษา วิเคราะห์ และสรุปสมบัติการเป็นเยื่อเลือกผ่านของเยื่อหุ้มเซลล์ วัสดุและอุปกรณ์ มีดังนี้ แหนแดง สีผสมอาหารสีนิวทรัลเรด น้ำกลั่น เอทิลแอลกอฮอล์ กระจกสไลด์ กระจกปิดสไลด์ กล้องจุลทรรศน์ หลอดหยด เข็มเขี่ย และที่คีบค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะ 1. หยดน้ำกลั่น 1-2 หยดลงบนสไลด์ นำแหนแดงวางบนสไลด์ให้รากอยู่ในน้ำกลั่น จากนั้นนะคะนำกระจกปิดสไลด์มาปิดโดยวางเฉียง 45 องศา และวางทับส่วนราก นำมาศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ผลการทดลอง แช่ในน้ำกลั่น รากแหนจะเป็นสีใส สีเดิม พบแพลงก์ตอนสัตว์ค่ะ 2. แช่แหนแดงในสีผสมอาหารสีแดง
这一次我真的睡着了。
นำหลอดหยดดูดสีผสมอาหารขึ้นมาแล้วบีบใส่บีเกอร์ที่มีแหนแดง แช่ไว้ 5 นาทีค่ะ คีบแหนแดงที่แช่สีผสมอาหารมาวางบนสไลด์ แล้วหยดน้ำกลั่น 1-2 หยด จากนั้นปิดด้วยกระจกปิดสไลด์ นำมาศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ได้เลยค่ะ ผลการทดลอง แช่ในสีผสมอาหารสีแดง รากแหนจะเป็นสีใสหรือสีปกติ เนื่องจากสีผสมอาหารไม่ละลายในลิพิด พบสิ่งมีชีวิตค่ะ 3. การแช่ในสีนิวทรัลเรดมีขั้นตอนเช่นเดียวกับสีผสมอาหารค่ะ นำมาศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ ผลการทดลอง รากแหนที่แช่ในสีนิวทรัลเรดจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงค่ะ เพราะสีนิวทรัลเรดจะละลายในลิพิดและลำเลียงเข้าสู่เซลล์ค่ะ 4. นะคะ เทเอทิลแอลกอฮอล์ลงไป นำแหนแดงแช่ในเอทิลแอลกอฮอล์จับเวลา 5 นาทีค่ะ เมื่อแช่ในเอทิลแอลกอฮอล์ครบ 5 นาที ก็นำมาแช่ในสีผสมอาหารอีก 5 นาทีค่ะ นำไปศึกษาภายใต้กล้องจุลทรรศน์เลยค่ะ ผลการทดลองนะคะ แช่ในเอทิลแอลกอฮอล์และสีผสมอาหารสีแดง รากจะเปลี่ยนสีเพราะแอลกอฮอล์ทำให้โครงสร้างของเซลล์เสียหาย จึงทำให้สีผสมอาหารสามารถลำเลียงเข้าไปในเซลล์ได้ค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ การแช่ในน้ำกลั่นและสีผสมอาหารสีแดง รากจะเป็นสีใส สีเขียว หรือสีปกติ เนื่องจากสีผสมอาหารไม่ละลายในลิพิดในเยื่อหุ้มเซลล์ แต่สีนิวทรัลเรดสามารถละลายในลิพิดจึงลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ ส่วนเอทิลแอลกอฮอล์สามารถละลายในลิพิดในเยื่อหุ้มเซลล์ จึงทำให้สีผสมอาหารลำเลียงเข้าสู่เซลล์ได้ค่ะ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
这一次
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ
我真的睡着了。